รองเท้าแตะหลากหลายรูปแบบที่ออกมาตอบสนองความต้องการของหญิงไทย ซึ่งมีรูปลักษณ์แตกต่างกัน เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกสินค้าตามลักษณะของความชอบ ในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำผ้าไทยมาดัดแปลง เป็นรองเท้าแตะที่กลุ่มอาชีพอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ได้สร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมา
ก็คือของเราเป็นชุมชนเมืองอะนะคะ แล้วก็มีแม่บ้านบางท่านที่คือเขาไม่ได้ไปประกอบอาชีพนอกบ้าน ซึ่งปี สองห้าสี่ห้า นี่คือเราได้ตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมา แล้วก็ แม่บ้านในชุมชนที่ว่างงานเนี่ยเขามาฝึกอาชีพ พอฝึกอาชีพตรงนี้ปั๊บเราก็ก่อตั้งกลุ่มทำรองเท้าขึ้นมา แล้วก็ไปหาตลาดข้างนอก ซึ่งคือแหล่งที่ทำให้เกิดรายได้ แล้วก็พอปี สองห้าสี่เจ็ด นะคะ เราก็เอาสินค้าเนี่ยเราไปขึ้นทะเบียน โอท็อป ซึ่งเป็น ช่องทางของกลุ่มที่สามารถมาพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยคือให้หาช่องทางการจำหน่ายเนี่ยคือได้ได้ดีขึ้นนะคะ
ณ พานีอธิบายเพิ่มว่าสำหรับโครงสร้างในการทำงานของกลุ่มส่งเสริมพัฒนาอาชีพนั้น ทางกลุ่มจะมีทั้งในส่วนของประธาน รองประธาน เลขานุการ เหรัญญิก ฝ่ายประชาสัมพันธ์ และดูแลการผลิตที่จะเข้ามาช่วยกันผลิตออเดอร์ โดยแต่ละคนก็จะได้รับมอบหมายหน้าที่ที่แตกต่างกัน เพื่อรังสรรค์ผลงานในการผลิตรองเท้า ให้มีรายได้เข้ามาจุนเจือสมาชิกทุกคนในกลุ่ม
ก็ถ้าต่อเดือนของเราถ้ารวมรวมรวมทั้งการออกบูธอะไร ซึ่งรายได้จริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะมากมายกับแม่บ้านในชุมชนนะคะ ก็ประมาณก็ไม่ไม่ถึงแสนเจ็ดแปดหมื่นอะไรถึงแสนต่อเดือนนะคะ หรือไม่ก็แล้วแต่งานนะคะ มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ทั้งนี้ค่ะ ยอดขายของสมาชิกแต่ละคนหลังจากการสรุปการจำหน่าย ทางกลุ่มก็จะหักไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อไว้เป็นเงินปันผลและค่าใช้จ่ายส่วนกลางที่จะประกอบไปด้วยเงินปันผล หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายส่วนกลาง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขณะนี้สมาชิกทุกคนก็มีรายได้เสริมที่สามารถจุนเจือให้กับครอบครัวได้อีกช่องทาง